สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แฟนคลับของขวัญชยางกูรทุกท่านนะครับ มื้อนี้ขวัญสิมาอัปเดตนะครับ บักหล้าสิมาอัปเดตเกี่ยวกับบทบาทที่ได้รับในฤดูกาล 2567 2568 ที่สิถึงนี้นะครับ ในการลำของเรื่องแก้วหน้าม้านะครับ ที่ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้เลือก ทางบอสเพิ่นได้เลือกมาแล้วว่าเฮาสิลำเรื่องนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้ หลายๆ คนนะครับ พี่พระเอกนางเอกตัวหลักๆ ตัวลำของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้อัปเดตไปหลายแล้วนะครับ ว่าผู้ใดได้รับบทบาทใดนะครับ อย่างพี่วัด พี่ต้น พี่สุ พี่ออมแอมนะครับ บทบาทหลักๆ ต่างๆ ว่าเพิ่นได้รับบทบาทใดแน่ รวมถึงทีมดาวรุ่งเฮานำนะครับ อย่างน้องมานะ น้องมานะนี่ แม่ๆ หลายคนก็สิฮู้แล้วว่าน้องได้เป็นพระปิ่นแก้ว แม่นบ่ครับ พระปิ่นแก้ว ลูกของพระปิ่นทองนะครับ ซึ่งฉากมันอาจจะดึกแน่ ถึงอาจจะบ่ถึงเลยซ้ำนะครับ แต่อยากทำความเข้าใจว่า หนึ่งนะครับ ตอนนี้บทละคร บทลำเรื่องของเราเนี่ยนะครับ มันยังบ่ทันได้นิ่ง เพราะหยัง ทางบอสทางครูเนี่ยเพิ่นให้เรื่องไป ให้โจทย์ไป ให้อาจารย์เพิ่นแต่งลำมาให้ แต่งกลอนลำมาให้ปุ๊บ พอแต่งกลอนลำมาให้ปุ๊บนี่ เฮาก็ต้องมาเช็คอีกเทื่อว่าบริบทของวงเราเป็นยังไงนะครับ ตัวของศิลปินเฮาสิจัดผู้ใดได้หยังแหน่ อาจจะมีบทเพิ่มเข้ามา แล้วก็ไปให้เพิ่นแต่งกลอนลำเพิ่มแทรกเข้ามาให้นะครับ บางฉากอาจจะต้องใช้คนน้อยใช้คนหลายตามบริบทนะครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันตามหน้างาน ตามที่ทีมครูนะครับ ทีมพ่อๆ แม่ๆ ที่เพิ่นได้เคยจัดมาแล้วนะครับ ตามบริบทของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ ทีนี้นอกจากตัวหลักๆ ที่พี่ๆ เพิ่นได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าเพิ่นได้เล่นบทใดเนี่ย ก็จะมีทีมดาวรุ่งแล้วก็ศิลปินใหม่ๆ หรือศิลปินเก่าของเราหลายคนที่เฮาอาจสิบ่ได้รับบท คืออาจจะไม่ได้เป็นตัวลำเลยนะครับ เฮาก็ต้องเข้าใจนำว่าลำเรื่องเรื่องหนึ่งตัวละครมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพิ่นก็ต้องคัดคนที่เหมาะสมกับบทนั้นที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องมีคนที่ฝึกเพื่อที่สิสแตนด์บายนะครับ เพื่อเกิดว่าตัวหลักๆ เพิ่นมีความจำเป็นที่จะต้องลา อาจจะป่วย อาจจะมีธุระนะครับที่ต้องลา เฮาก็ต้องมีคนที่รอสแตนด์บายไว้นำนะครับ ทีนี้บทของผมนะครับ บทของผมถามว่าได้เล่นเป็นบทหยัง ตอนนี้มันไม่ชัดเจน เพราะว่าเป็นบทที่ผมต้องขึ้นกับพี่ปันปันนะครับ หลายคนอาจสิฮู้แล้วว่าพี่ปันปันขึ้นบทเป็นอะไร พี่ปันปันสิมาในเวอร์ชันของแก้วหน้าม้าที่แปลงเป็นผู้ชาย แก้วหน้าม้าแปลงตัวเป็นผู้ชาย เพื่อสิออกไปรบ สิเป็นชื่อพราหมณีนะครับ เพิ่นตั้งชื่อว่าพราหมณี ตั้งชื่อเป็นพราหมณีเวอร์ชันของแก้วหน้าม้าแปลงเป็นผู้ชายนะครับ แต่ พี่ปันปันจะเป็นตัวหลักที่รับบทนี้ ซึ่งฉากของเฮาอยู่ประมาณฉากที่ 11 ฉากที่ 11 ตามบริบทของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ถึงครับ แทบจะบ่ถึง บ่เคยถึงด้วยซ้ำ เพราะอะไร วิสัยทัศน์ของบอสคือเราปรับตามหน้างาน สมมุติงานมื้อนั้นคนมักม่วน คนมักเต้น เฮาต้องเต้ย คนมักลำ เฮาต้องลำ แบบนี้นะครับ สิเป็นประมาณนี้ ทีนี้ฉาก 11 อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ ดังนั้นนะครับ เพิ่นสิมีการอาจสิเอาตัวเฮานี่ไปเสริมขึ้นฉากเมืองใดเมืองหนึ่ง อาจจะอยู่ฉาก 3 ฉาก 4 เพื่อไปประกอบฉากเขาซื่อๆ ขึ้นไปเต้ยไปหยังก็ว่าไป แต่บทหลักๆ ที่เราต้องซ้อมไว้นะครับ ซ้อมเล่นก็คือในเวอร์ชันของที่พี่ปันปันจะต้องแปลงร่างเป็นผู้ชายนะครับ ชื่อว่าพราหมณี แล้วทางพ่อยุทธนะครับ ทางบอส ทางทีมครูก็ได้ให้ผม ให้ตัวของผมนะครับ เป็นตัวสแตนด์บายไว้ เกิดว่าวันนั้นพี่ปันปันอาจจะลากะทันหัน หรือมีธุระ อาจจะบ่สำบายอิหยังก็ตามนะครับ ผมอาจจะต้องเล่นแทนนะครับ เป็นตัวแสดงแทน แต่ตอนนี้บทมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ อาจจะบ่ทันได้ลงตัวปานใด หรือผมอาจสิบ่ได้รับบทนี้ อาจจะโยกย้ายไปฉากอื่นก็นำนะครับ เพราะว่าเพิ่งรับบทมาเมื่อวาน เพิ่งได้เล่มบทมาเมื่อวานนะครับ เพิ่นอาจจะต้องไปทำความเข้าใจ หรืออาจจะต้องมาจัดฉากจัดหยังแหน่ เพื่อสิให้ทุกอย่างมันลงตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นกลอนลำ เพราะว่าเล่มที่ให้มามันมีจำกัดนะครับ มีจำกัด แล้วบทเฮาก็บ่ได้ชัดเจนนำ แต่ปีนี้ที่แน่ๆ ขวัญอาจจะไม่ได้รำนะครับ บ่ได้รำดอกพี่น้องนะครับ นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ แต่ทีนี้ แต่ไม่ว่าเราจะไปรำที่ไหนก็ช่างนะครับ มันสิมีพื้นที่ที่เราต้องวนไปซ้ำๆ พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆ กัน หรืออาจจะเป็นหม่องเก่าด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราสิรำเรื่องแก้วหน้าม้าไปตลอดฤดูกาล มันอาจจะเป็นเหมือน มันจำเจ มันอยู่แต่เรื่องเก่าๆ เกินไป เหมือนปีที่แล้วที่เรารำเรื่องจำปาสี่ต้น วนอยู่แต่ศรีสะเกษแหละพี่น้อง ใดก็รำแต่จำปา รำแต่จำปา แล้วมันห่างกันเนี่ย ภายในตำบลเดียวกัน หมู่บ้านที่อยู่ติดกัน เราไปเล่นแบบ คนก็มาเบิ่งแบบ เฮารู้สึกว่าเฮาเล่นแต่เรื่องเก่าเกินไปบ่ เพิ่นก็เลยดึงเรื่องเก่าที่เคยเล่นแล้ว เอากลับมาเล่นอีก ก็คือเรื่องสังข์ทองนะครับ สังข์ทองเงาะป่านี่นะครับ ก็เปลี่ยนตัวละครเวอร์ชันใหม่ให้พี่วัดไปเป็นพระสังข์ พี่ต้นเป็นเงาะ อิหยังประมาณนี้นะครับ ปีนี้คือกันพี่น้อง ปีนี้เกิดว่าเฮาออกงานไปแล้ว งานมันอยู่ใกล้กันแหน่ ถ้ามีความจำเป็นที่เฮาจะต้องเล่นสองเรื่อง อาจจะเอาจำปาสี่ต้นกลับมาเล่นอีกก็ได้นะครับ อันนี้คือตามที่เพิ่นเว้ากัน แต่ยังไม่ได้สรุปว่าเราจะเล่นเรื่องไหนนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาม่วนก็คือต้องสังข์ทอง สังข์ทองนี่มันสิเข้าถึงคนเบิ่งได้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ดราม่า มันบ่ได้เศร้าไปทั้งเรื่อง มีหม่องให้เฮาสนุก มีหม่องให้เฮาม่วนนำ มันก็เข้ากับบริบทของสาวน้อยที่เฮามักเต้ยมักม่วนนะครับ แต่ก็ต้องดูก่อน เพราะว่าสังข์ทองแทบจะเล่นทุกปีแล้วนะครับ 4-5 ปีหลังมานี่เห็นพี่ๆ ก็ว่าก็เล่นเกือบทุกปีเลยนะครับ อาจจะเอาจำปากลับคืนมาสลับกับแก้วหน้าม้า แต่แก้วหน้าม้าน่าจะเล่นไปเกือบจนฮอดไปปลายฤดูกาลพู้นแหละครับ อาจจะมีจำเป็นแหน่ อาจจะต้องสลับ ก็ต้องรอเบิ่งตามบริบทนะครับ ส่วนบทปีนี้ก็คือว่าล่ะครับ ตอนนี้ถ้าตามที่จัดฉากมาในบทพราหมณีที่จะต้องขึ้นฉากไปด้วยกัน มีพี่ปันปัน มีผม แล้วก็มีพี่แบงค์ร้อยนะครับ พี่แบงค์ร้อยขึ้นไปร่วมฉากนำ ทีนี้ฉากหนึ่งสามคนมันก็สิคือบ่นะครับ เพิ่นก็ต้องมาคิดอีกอย่างหนึ่งว่า อาจจะดึงผู้นี้ ผู้นี้อาจจะให้เป็นตัวเสริมฉากไปร่วมฉาก ผมอาจจะได้ไปร่วมเมืองยักษ์ หรืออาจจะร่วมออกนำพระสังหรืออิหยังก็ตามแต่นะครับ เพื่อสิไปเสริมฉากให้มันดูแบบมีคนเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าสมมุติถ้าจะล็อกผมไว้เลยว่า ออกกับพราหมณีฉากเดียว ฉากที่ 11 เกิดว่าคืนนั้นเราเล่นไม่ถึง เฮาอาจจะเล่นฮอดอยู่ประมาณเจ็ดแปดฉากนะครับ อาจสิให้แค่ อาจจะได้จักครึ่งเรื่องสิ ฉากหลังๆ ไม่ได้ออกไปเลย อันนี้คือมันก็แทบสิรับเงินฟรีบ่ได้เฮ็ดงานพู้นแหละครับ ถ้าเป็นประมาณนั้น ก็เหมือนเรื่องจำปาสี่ต้นแบบเนี้ย จำปาสี่ต้นบางฉากคือบางคนได้เล่นฉากดึกๆ เลย ตามบริบทเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเฮาอาจจะแทบจะบ่ถึงนะ เพิ่นก็เอาเข้ามาแทรกบทต้นๆ เพื่อทุกคน อย่างน้อยทุกคนต้องได้เล่นจักประมาณสองฉากสามฉากนะครับ ถึงบ่ได้เล่นฉากหลักที่เจ้าของซ้อมไว้ ก็ยังว่าได้ขึ้นฉากนี้อยู่จั่งซี้ อย่างน้อยก็ได้ทำงาน ได้ออกไปร่วมฉาก ได้ออกไปเต้ย ไปร้อง ไปเต้นนำกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางครูเพิ่นก็แจ้งมาว่า บทละครนะครับ ตัวบทบาทต่างๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตัวละครไปฉากนั้นฉากนี้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวคุณครูเพิ่นสิไปทำความเข้าใจทางพ่อยุทธนะครับ ทางพ่อยุทธ พ่ออาทิตย์นะครับ ทางครูผู้เพิ่นแต่งกลอนลำนะครับ ก็สิได้ปรึกษาหารือกัน แล้วก็สิได้ไปลองจัดสคริปต์จัดฉากเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ซอยเชียร์ ซอยติดตามนะครับ ขวัญ ชยางกูรนะครับ แล้วก็ทีมพระเอกน้อยเฮาดาวรุ่ง แล้วก็ศิลปินทุกท่าน แดนเซอร์นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ฝากพี่น้องเฮาซอยเชียร์ ซอยติดตามนะครับ ส่วนสคริปต์ของคอนเสิร์ตเด้อพี่น้อง คอนเสิร์ตครูเพิ่นขอเวลา 2 วันนะครับ ขอเวลา 2 มื้อเพิ่นสิจัดว่าผู้ใดสิได้ร้องเพลงใด แต่ถึงจัดแล้วก็บ่สามารถที่สิบอกได้ดอกครับว่าได้ร้องเพลงใด ก็ฝากพี่น้องรอเชียร์ รอลุ้น รอติดตามนะครับ ว่าฤดูกาลนี้นะครับ ผมสิได้ร้องคอนเสิร์ตเพลงใดนะครับ แล้วผมสิได้ออกฉากใด สิได้เต้ยเพลงใดนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ฝากติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ อยากมาอัปเดตซื่อๆ นะครับ อัปเดตว่าเจ้าของสิได้เล่นบทใด วันนี้ที่ผมไม่ได้ไปซ้อมเพราะว่าขาแบบ ขามันยัง มันเจ็บยังบวมอยู่ที่เล่นกีฬาสียังแบบ มื้อนั้นเกิดการปะทะแล้วก็ขาบวมนะครับ แต่ถามว่ามันเจ็บมากไหม ตอนนี้มันบ่เจ็บแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้อยากเคลื่อนไหว ถ้าจะให้ไปเต้นซ้อมเต้นบ่ได้นะครับ ก็เลยขอพักวันหนึ่ง ก็เลยมีโอกาสได้มาอัดคลิปนะครับ อัปเดตให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้ฟังนะครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ